กำลังทำสปาผิวนะครับ น้องควายนะ กำลังทำสปาผิวเด้อครับ อย่าคิดหยังหลายเด้อครับ นะครับ เพิ่นทำสปาผิวแล้วเพิ่นเฮ็ดให้ผิวเพิ่นสวย เพิ่นเนียนนะครับ คันแม่นคนเนาะ แล้วก็เพิ่นก็ป้องกันความร้อนด้วยนะครับ นะครับ อันนี้เพิ่นคันนะครับ เพิ่นคัน เอ้ย นอนสบายเลยนะครับ พู้นน่ะ เห็นบ่ เออ สบายบือเลยนะอีหล่าเนาะ เย็นสบาย ทำหน้าทำตาสิลูก ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยเร็ว ยิ้มหน่อย ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มหน่อย <laughs> เออ ยิ้มหน่อยเร็ว ยิ้มแน่ ยิ้มแน่ <laughs> นี่น้องคันนะครับ เออ นี่แน่ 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 เออ สุดยอดเลย สุดยอดเลย นี่แน่ ทำแล้ว เออ ดีมาก สู้เขาอีหล่า เออ เอา สู้ สู้ เก่งมากเลย นี่ครับ บ่งบอกถึงความแข็งแรงนะครับ นี่ นี่ครับ เอาตี เอาตี ไม่ ขวิดด้วย เออ มีขวิดด้วย ไม่ เออ แข็งแรง พลิกข้างนี้ละบาดนี้ เออ เอาข้างนี้ ทุกคนเบิ่งเด้อ เอาทุกข้างนี่ละ เอาทุกข้างเลย ข้างนี้บาดนี้เนาะ <laughs> เอา พลิก พลิก เออ เก่งจังเลย เก่ง เก่ง อีหล่าเก่ง ไหนเมื่อยเบิดบ่ อีหล่าเมื่อยเบิดบ่ <laughs> เย็นสบายเนาะ อีหล่าเย็นสบาย ยิ้ม ยิ้มหน่อยเร็ว <laughs> ยิ้มแน่เร็วๆ <laughs> นี่นะครับ อ้าว เขามันสิบ่ขึ้นบ่ มันคาขี้ตมนะครับเนาะ เดี๋ยวครับ พาเพิ่นอาบน้ำ พาเพิ่นอาบตมเนาะ อบผิวครับ เพิ่นก็สิอาบตมอบผิวเพิ่นนะครับ เพื่อสิ ตอนนี้อากาศร้อนนะครับ เริ่มร้อนแล้วนะครับ นี่แน่ โอ้ เออ สุดยอดเลย มันก็สิมาไล่ข้อยได้บาดเนี่ย มันสิมาหาข้อยได้บาดเนี่ย <laughs> โอเคทุกคน อย่าลืมนะครับ อย่าลืมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เฮ็ดอันอีหล่า เออ เฮ็ดขึ้นสร้างขึ้นอีหล่า เฮ็ดขึ้นสร้างขึ้นเร็วๆ เออ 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 นี่แหละ เฮ็ดขึ้นสร้างขึ้นเร็วๆ นี่แน่ เออ <laughs> สบายใจเลย สบายใจเลยเนาะ แพนเค้กทำเป็นไหมลูก นี่นะครับเนาะ <laughs> แพนเค้กตกใจ ตกใจใหญ่เลยบ่ <laughs> ตกใจเนาะ ตกใจ นี่แหละนะครับเนาะ ฝากนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อครับ